โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยกันเนาะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 18-30 มีนาคมนะครับ หมายถึงช่วงที่เราจะพยากรณ์กันเนี่ย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของการพยากรณ์ช่วงนี้กันแล้วเนาะ เราก็จะมาอยู่กับราศีที่เหลือ นั่นก็คือชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่ชาวราศีธนูจะเจอนั้นจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มาจากอิทธิพลจากดาวแต่ละดวง ทั้งตำแหน่งและการโคจร รวมถึงดาวที่มันโยกกันและส่งผลเกิดเป็นเหตุการณ์ใหม่ๆ ส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีธนู และสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานและก็ความรักของชาวราศีธนูนั่นเองนะครับ ประเด็นเหล่านี้เราก็จะมีอยู่ในคลิปนี้เนาะ เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นเหล่านี้กัน มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยที่เรามาเริ่มจากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวแต่ละดวงกันก่อนนะครับ ว่าส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีธนูกันบ้าง เริ่มจากดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์นั้นสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะครับ เป็นทำเนียบอุจจาวิราช หรือว่าเป็นที่นิยมชมชอบนะครับ สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์อยู่ในภพพันธุเนาะ ซึ่งหมายถึงชาวราศีธนูนั้นจะต้องพยายามเพื่อที่จะให้คนยอมรับนะครับ ต้องพยายามมากกว่าปกติสักหน่อยหนึ่งเนาะต่อมาเรามาดูดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์นั้นเราควรจะมองข้ามไปสักหน่อย เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ที่เราพยากรณ์ดาวจันทร์จะอยู่ราศีกัน แต่ว่ามันเป็นดาวที่ย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่งนะครับ มันเลยทำให้การพยากรณ์นั้นจะต้องเปลี่ยนไปทุกๆ2วันครึ่ง ในช่วงใหญ่ๆนี้เราเลยไม่หยิบยกมาทายนั่นเองเนาะ ต่อมาเรามาดูดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารนั้นสถิตอยู่ที่ราศีมังกรในตอนนี้นะครับ ซึ่งสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็คือดาวอังคารอยู่ในภพกระดุมพระนะครับแปลว่าชาวราศีธนูนั้นจะต้องทำเพื่อเงิน ลงมือทำอะไรต่างๆ แล้วจะได้เงินในตอนนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูดาวพุธกัน ดาวพุธนั้นสถิตอยู่ที่ราศีมีนนะครับ ณ ตรงนี้เนี่ยดาวพุธมีทำเนียบเป็นประนะครับ หรือว่าเสื่อมถอยเสียหายนะครับ ซึ่งสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็คือดาวพุธนั้นอยู่ในภพพันธุนั่นเอง แปลว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พูดไม่ออกบอกไม่ถูก พยายามจะพูดก็พูดไม่ได้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวพฤหัสกันนะครับ ดาวพฤหัสนั้นสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับ อยู่ในภพสหัชชะเนาะ ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีธนูนั้นจะแวดล้อมไปด้วยผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่อยู่รอบข้างเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์กัน ดาวศุกร์นั้นก็สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็อยู่ในภพกระดุมพระเช่นเดียวกับดาวอังคารเลยนั่นเอง แปลว่าชาวราศีธนูในตอนนี้อยากได้เงินอยากจะเอาเงินมาใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์กัน ดาวเสาร์นั้นก็สถิตอยู่ที่ราศีมังกร เช่นเดียวกับดาวอังคารแล้วก็ดาวศุกร์เลยนั่นเองนะครับ ณ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยถือว่าดาวเสาร์นั้นมีทำเนียบเป็นเกษตรบดีด้วย หรือว่ามั่นคงนั่นเอง สำหรับชาวราศีธนูนั้นก็คือเสาร์อยู่กระดุมพระนะครับแปลว่าเหนื่อยยากกว่าจะได้เงินนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องเงินก็คงเหนื่อยหน่อยเนาะอังคารบอกให้ต้องลงมือทำเสาร์บอกว่าจะเหนื่อยยากดาวศุกร์บอกว่าก็ยังดันทุรังอยากจะได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะสุดต่อมาเรามาดูดาวราหูกันนะครับตอนแรกจะพูดสุดท้ายแต่ว่า <laughs> ยังไม่ใช่นะครับดาวราหูนั้นตอนนี้อยู่ในราศีพฤษภนะครับณตำแหน่งนี้เนี่ยมีทำเนียบเป็นนิดหรือว่าน้อยด้อยค่าด้วยนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษชาวราศีธนูนะครับราหูที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในภพอริแปลว่าช่วงนี้นั้นไม่มีความวุ่นวายปั่นป่วนช่วงนี้สงบดีนั่นเองต่อมาเรามาดูดาวเกตกันต่อนะครับดาวเกตนั้นสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะครับสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็คือดาวเกตอยู่ในภพปุตตะนะครับแปลว่าช่วงนี้เนี่ยลูกหลานจะมีเรื่องมาขอให้ช่วยนะครับผมก็ต้องช่วยคนที่ต่ำต้อยกว่าเนาะ และสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูอยู่ราศีเมษเช่นเดียวกับดาวเกตเลยมฤตยูนั้นอยู่ในภพปุตตะของชาวราศีธนูนะครับแปลว่าสิ่งที่หวังไว้มันจะพังทลายมีการเปลี่ยนเป้าหมายสิ่งที่คาดคิดวาดฝันไว้ในอนาคตนั้นจะพังลงนั่นเอง นี่ก็เป็นผลจากดาวแต่ละดวงที่เดินอยู่ในจักรราศีนะครับว่าส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีธนูกันบ้าง หลังจากที่เราดูตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวกันแล้วเราก็มาดูการพยากรณ์ที่เจาะลึกลงไปมากขึ้นนั่นก็คือการโคจรของดวงดาวนั่นเองนะครับการโคจรของดวงดาวในช่วงที่เราทำนายนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงวันที่ 18-30 มีนาคม 2565 นี้นะครับถือว่าไม่มีดาวที่โคจรวิปริตนะครับไม่มีดาวที่เดินมนและเดินพักที่ทำให้การพยากรณ์ของเรานั้นเปลี่ยนไปเลยมันมีดาวที่คงเส้นคงวาเดินเป็นปกติอยู่แล้วนั่นก็คือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวราหูดาวเกตพวกนี้ไม่เคยจะต้องพูดถึงในจังหวะการโคจรของดวงดาวนะครับเพราะว่าเดินตรงตลอดต่อมาเราก็ต้องมาดูดาวที่มันโคจรแปรผันได้ที่มีก็มีอยู่นั่นก็คือดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์และก็ดาวมฤตยูนะครับและถ้าหากเราสังเกตในช่วงนี้นั้นลองดูในตารางก็ได้ครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีดวงดาวที่โคจรเร็วกว่าปกติอยู่ในช่วงนี้มีอยู่4ดวงนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่ามีดาวที่เดินเสิร์ชอยู่4ดวงนั่นเองก็คือดาวพุธดาวพฤหัสดาวเสาร์และก็ดาวมฤตยูนั่นเองนะครับและเราก็จะมาดูความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปของดาวทั้ง4ดวงนี้กันถึงแม้มันจะไม่มากไม่มายอะไรแต่มันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเริ่มจากดาวพุธกันก่อนดาวพุธนั้นเดิมทีหมายถึงการพูดเจรจาตกลงความคุ้มค่าแล้วก็การค้าขายนะครับเมื่อดาวพุธเสิร์ชเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูนั้นจะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับการพูดไม่ออกเดิมทีที่เราทำนายกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เราพูดไม่ออกนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่นานเดี๋ยวเดียวก็หายเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมี จากการที่เราพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจะกลายเป็นแค่ความรู้สึกตะกุกตะกักบ้างเล็กน้อยแต่ก็ยังสามารถพูดออกไปได้อยู่ดีนั่นเองต่อมาเรามาดูดาวพฤหัสกันนะครับดาวพฤหัสนั้นหมายถึงการเรียนการศึกษาปัญญาความรู้วิชาการแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ดาวพฤหัสมีอิทธิพลถึงเนาะเมื่อดาวพฤหัสเดินเสริฐเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่อยู่ล้อมรอบตัวเราถ้าจะให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรานั้นก็จะต้องรีบฉกฉวยโอกาสให้ทันการไม่อย่างนั้นจะเสียโอกาสไปได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์กันนะครับดาวเสาร์นั้นหมายถึงความทุกข์ความอดทนแล้วก็เรื่องเสี่ยงๆต่างๆนะครับเมื่อดาวเสาร์เดินเร็วเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูนั้นก็จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องการหาเงินมันก็จะเหนื่อยไม่มากเหนื่อยไม่นานจะว่าเหนื่อยไม่มากก็พูดยากนะครับเพราะว่ามันเหนื่อยมากแต่ว่าเหนื่อยไม่นานเดี๋ยวเดียวก็หายนั่นเองนะครับถือว่าถ้าเรากัดฟันไปสักหน่อยมันก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปแป๊บเดียวเองนั่นเองสุดท้ายก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูที่เดินเร็วเนี่ยเดิมทีนั้นหมายถึงข้อกรรมและความเจ็บป่วยแต่เมื่อเดินเร็วและอยู่ตรงราศีเมษเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูก็หมายถึงความหวังจะพังทลายไปแบบปุบปับทันทีทันใดเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวรับเรื่องราวเหล่านี้ไว้สักหน่อยด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่มาจากการโคจรของดวงดาวที่เดินเร็วขึ้นทั้ง4ดวงนั่นเอง ต่อมาเรามาดูประเด็นถัดไปที่น่าสนใจกันนะครับซึ่งก็คือดวงดาวที่โคจรได้ลักษณะพิเศษในช่วงนี้ ช่วงนี้มีลักษณะพิเศษที่เป็นเสี้ยวจันทร์นะครับแล้วก็ส่งผลถึงเรื่องการเงินของชาวราศีธนูด้วยก็จะพยากรณ์รวมไปในช่วงนี้เลยนั่นเองนะครับดวงดาวในช่วงที่เราพยากรณ์นั้นเรียงร้อยต่อกันได้เป็นลักษณะพิเศษในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเสี้ยวจันทร์นะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ยคือการส่งแรงสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่องโดยที่มีหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์เป็นผู้กำกับคนสำคัญซึ่งนั่นเปรียบเสมือนหัวและท้ายของขบวนรถไฟที่เป็นตัวกำหนดทิศทางแล้วก็จุดหมายของผู้โดยสารนั่นเองถ้าหากเราพิจารณาหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์นั้นหัวและท้ายของมันก็คือราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนั่นเองนะครับดาวที่อยู่ในราศีพฤษภกับราศีมังกรนั้นก็ปรากฏว่าเป็นอังคารศุกร์เสาร์แล้วก็ราหูนะครับซึ่งนั่นหมายถึงครบก๊กโจรเลยนั่นเองนั่นย่อมหมายถึงจะเกิดเหตุการณ์โจรการปล้นการฉ้อฉลกลโกงต่างๆสิ่งที่ทำเพื่อหวังผลชั่วข้ามคืนทำเพื่อความสะใจเรื่องสีเทาๆต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับและถ้าหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูเนี่ยหัวและท้ายของชาวราศีธนูนั้นอยู่ในช่องอริแล้วก็กระดุมพระนะครับซึ่งหมายถึงเหตุการณ์โจรนี้เนี่ยจะนำพามาซึ่งปัญหาอุปสรรคทางการเงินมีปัญหาเกี่ยวกับการโดนโกงเงินทองทรัพย์สินอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับชาวราศีธนูโดยตรงไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้นะครับลัคนาเราอยู่นอกเสี้ยวจันทร์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้แต่ก็อาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทองไปได้นั่นเองเนาะแต่แน่นอนอย่างที่เขาบอกว่าเงินทองเป็นของนอกกายการที่มันมาโดนเงินทองทรัพย์สินเราก็แปลว่า เราไม่เจ็บตัวก็ดีแล้วนะครับและเมื่อเราพิจารณาลงไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นรัศมีของดาววิญญาณนั้นส่งพลังมาถึงก๊กโจรด้วยเนื่องจากดาววิญญาณทั้ง4ดวงเนี่ย5 8 9 0 พฤหัสราหูเกตแล้วก็มฤตยูเนี่ยโคจรอยู่ในบ้านก๊กโจรทั้งหมดเลยนะครับนั่นย่อมหมายถึงเจ้าชะตาจะมีทางเลือกที่จะทำให้โน้มน้าวคนไม่ให้กระทำเยี่ยงโจรได้สามารถเปลี่ยน mindset คนอื่นได้ให้เป็นการกระทำเพื่อส่วนรวมอุทิศตนต่างๆโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเลือกเป็นนักบุญได้แทนที่จะเป็นคนบาปนั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสี้ยวจันทร์ว่าจะเกิดขึ้นกับการเงินนะครับต้องป้องกันเรื่องเงินของตัวเองเอาไว้ใครจะมาโกงจะมาอะไรเนี่ยก็ลองพูดคุยกับเขาดีๆมันก็จะทำให้เขากลับตัวกลับใจได้นะครับก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่ก็สำคัญกับการเงินของชาวราศีธนูด้วยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูประเด็นถัดไปกันนะครับดาวคู่บุญกรรมรวมไปถึงก๊กวิญญาณนะครับดาวคู่เกตและมฤตยูนั่นก็คือดาวคู่บุญกรรมนะครับณตอนนี้เนี่ยมันมีดาวคู่นี้อยู่ที่ราศีเมษเนาะซึ่งส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารของชาวราศีธนูนะครับทำให้บุตรหลานบริวารของชาวราศีธนูเนี่ยคาดหวังอะไรไม่ได้สิ่งที่ทำก็ไม่ได้ผล ผลที่ได้ก็ไม่ได้มาจากสิ่งที่ทำนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยก็คงจะต้องทำไปเพื่ออะไรต่างๆโดยไม่หวังผลก่อนถึงจึงจะได้ผลกลับคืนมานั่นเองเพราะว่าเหตุกับผลมันไม่ make sense กันในช่วงนี้นะครับส่วนดาวที่โยกถึงกันนั้นดาวที่โยกถึงดาวคู่บุญกรรมเนี่ยก็มีพฤหัสที่อยู่ที่ราศีกุมนะครับมันโยกกันได้เป็นก๊กวิญญาณ509พฤหัสเกตแล้วก็มฤตยูเนาะทำให้ในเรื่องเกี่ยวกับความศรัทธาความเชื่อสิ่งที่มองไม่เห็นในโลกแห่งวัตถุเนี่ยการช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าถ้าหากเราช่วยบุตรบริวารโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือว่านำพาบุตรหลานบริวารของเราเนี่ยไปรวมตัวกันทำสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็จะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นมาได้นะครับพาคนรอบข้างไปทำสิ่งที่มีประโยชน์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยแล้วก็มีเคล็ดลับเสริมเพิ่มเติมสักนิดหน่อยก็คือการหมั่นทำบุญทำกุศลกราบไหว้บูชาสวดมนต์นั้นจะทำให้เกิดเส้นทางที่นำพาลูกหลานบริวารรวมถึงคนรอบข้างเรานั้นไปสู่สิ่งที่ดีๆได้มันไม่ใช่คำพยากรณ์ที่เราทำนายกันบ่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำแล้วมันได้เราก็แนะนำให้ทำบุญทำกุศลกับไหว้พระสวดมนต์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูดาวคู่เอกสารสัญญากันนะครับเมื่อเราพิจารณาดาวคู่อาทิตย์และพุธที่อยู่ที่ราศีมีนนะครับดาวคู่นี้เนี่ยเป็นดาวคู่เอกสารสัญญาดาวคู่แห่งการใช้สมองในช่วงนี้นั้นจะถูกโยกหน้าและก็โยกหลังด้วยดาวก๊กโจรเพราะฉะนั้นท่านที่ทำงานโดยใช้สมองงานนั่งโต๊ะงานออฟฟิศงานเอกสารต่างๆเนี่ยพึงจะต้องระวังให้มากในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ เกิดเรื่องที่แบบเป็นเรื่องโจรๆขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าดาวคู่เอกสารถูกประกบด้วยโจรแปลว่าคนทำงานเอกสารสัญญาเนี่ยถูกโจรเพ่งเล็งไว้อยู่แล้วเตรียมจะโกงเตรียมจะฉ้อฉลลัดเลาะไม่ตรงไปตรงมาตามระเบียบแบบแผนที่ควรจะเป็นสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรื่องเอกสารสัญญานี้อยู่ในภพพันธุนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารทางบ้านหรือว่าเอกสารที่อยู่อาศัยสัญญาอะไรต่างๆนั้นก็ต้องระวังโดนโกงนั่นเอง นั่นก็จบกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์จากดาวชุดต่างๆที่น่าสนใจเนาะแล้วเราก็ได้พยากรณ์เรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีธนูกันไปแล้วด้วยในหัวข้อของเสี้ยวจันทร์ก๊กโจรนะครับเราก็ลองย้อนไปดูในหัวข้อนั้นเราจะได้เข้าใจเกี่ยวกับการเงินของเราในช่วงนั้นมากขึ้นนะครับเราก็จะเหลือประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับตนเองตัวตนของชาวราศีธนูการงานแล้วก็ความรักของชาวราศีธนูนะครับ3เรื่องนี้เดี๋ยวเราก็จะมาค่อยๆว่ากันไปเนาะเราก็จะมาเริ่มจากเรื่องเกี่ยวกับตนเองกันก่อนชาวราศีธนูตอนนี้นั้นไม่มีดาวจรทับลัคนานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาดาวเจ้าเรือนเกษตรบดีซึ่งก็คือดาวพฤหัสนะครับพฤหัสจรไปอยู่ในภพสหัชชะตอนนี้ซึ่งโยกหน้าแล้วได้ดาวเป็นก๊กวิญญาณนะครับถ้าหากเราคุยกันมาตั้งแต่ดาวคู่บุญกรรมกันแล้วเราก็จะรู้ว่าณตอนนี้เนี่ยมันทำก๊กวิญญาณกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำนายว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะไปร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนๆใช้ปัญญาความรู้ในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่เด็กกว่าคนที่อ่อนแอกว่าโดยที่เป็นสาธารณกุศลหวังผลตอบแทนไม่ได้ไม่หวังผลตอบแทนจะดีกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล็งๆจะทำเรื่องพวกนี้ไว้อยู่แล้วเนี่ยก็ทำไปเลยครับอย่าได้ให้สิ่งใดมาขัดขวางเราได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องการงานแล้วก็ความรักนะครับสองเรื่องนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องพูดเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าหากเราพิจารณาเนี่ยชาวราศีธนูนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพกัมมะแล้วก็ภพปัตตนิซึ่งหมายถึงการงานและความรักเนาะและดาวเกษตรของทั้งสองช่องนี้เนี่ยคือดาวพุธนะครับดาวพุธจรอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักกับการงานเนี่ยโดนผูกไว้เป็นเรื่องเดียวกันซึ่งไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคู่เอกสารสัญญานั่นเองเพราะฉะนั้นทายว่าคนรักหุ้นส่วนแล้วก็การงานของชาวราศีธนูนั้นจะเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยตามที่เราบอกกล่าวกันไปแล้วนะครับตัวละครทั้งคนที่อยู่ในการงานแล้วก็คนรักคู่ครองหุ้นส่วนของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้ขึ้นมาได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะโกงนะครับแต่ว่าเขาจะถูกโกงไปร่วมกับเราต้องระวังตัวไว้ให้ดีนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ 18-30 มีนาคม 2565 นะครับสำหรับชาวราศีธนูนั่นเอง และก็เรียกได้ว่าจบกันไปทุกราศีแล้วนั่นเองนะครับแต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับถ้าหากว่าใน YouTube เนี่ยเป็นแบบที่ผมมาพูดมาคุยให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นแบบหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบใน Facebook มันจะเป็นแบบที่เป็นโพสต์ให้อ่านนะครับใครสายอ่านก็ไปติดตามใน Facebook กันได้สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับเราจะได้มาพูดคุยกันในประเด็นอื่นๆถัดไปคลิปถัดๆไปก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับดาวราหูและก็ดาวพฤหัสที่กำลังจะยกในช่วงเดือนปลายเดือนมีนาคมด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ